Sonic the Hedgehog ได้ผ่านการผจญภัยกันมาอย่างนับไม่ถ้วน และในบางภาคและเหตุการณ์สำคัญสำคัญโซนิกก็จะมีร่างใหม่ให้เราเห็นนั่นเองครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 10 ร่างต่างๆของ Sonic the Hedgehog ก่อนเริ่มคลิปคลิปนี้ผมจะพูดถึงแค่ร่างโซนิกที่ปรากฏตัวใน comic เกมและซีรีส์เท่านั้นนะครับ เราจะไม่พูดถึงเวอร์ชันหนังหรือเวอร์ชันแฟนฟิกนี่ด้วย โดยเฉพาะไอ้ร่างนี่ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย ไปรับชมกันเลย
Now I'll show you!
ซูเปอร์โซนิก ซูเปอร์โซนิกปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Sonic the Hedgehog 2 ปี 1992 ร่างนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dragon Ball และวาดโดยคุณฮิโรคาสุ ยาสุฮาระ เท่จัด ถ้าโซนิกเก็บเพชรมรกตครบ 7 เม็ดและวงแหวน 50 วง เมื่อโซนิกกดใช้งาน มรกตจะหมุนรอบตัว และเข้าไปในตัวของโซนิก หนามโซนิกจะตั้งขึ้น จากสีฟ้ากลายเป็นสีเหลืองทอง และออร่าสีเหลืองรอบตัว โซนิกก็จะมีความแข็งแกร่งและความเร็วเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่คือ จะกินพลังงานวงแหวน ถ้าวงแหวนลดเหลือศูนย์เมื่อไหร่ โซนิกจะกลับร่างเดิมทันที และร่างนี้ไม่สามารถหายใจใต้น้ำได้ และถ้าโดนกดทับก็จะสูญเสียร่างนั้นและตายทันที ร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างที่โซนิกใช้บ่อยที่สุดแล้วนั่นเองครับ ในการปราบบอส หรือพวกปีศาจระดับเทพเจ้าต่างๆ เช่นในเหตุการณ์ตอนสู้กับ Giant Egg Robo ในเกม Sonic 3 and Knuckles สู้กับ Biolizard ใน Sonic Adventure 2 สู้ Dark Gaia ใน Sonic Unleashed สู้กับพวกไททันใน Sonic Frontier Hyper Sonic Hyper Sonic ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Sonic and Knuckles ปี 1994 ร่างนี้จะมาจากการเก็บ Super Emerald ครบ 7 เม็ด และวงแหวน 50 วงเหมือนกัน โซนิกก็จะแปลงร่างนั่นเองครับผม สิ่งที่เปลี่ยนและแตกต่างออกไปจากร่างเมื่อกี้คือ จากสีเหลืองทองจะกลายเป็นสีขาวออร่าสีรุ้ง แสดงให้เห็นถึงความทรงพลังมากขึ้นของร่างนี้ แต่ร่างนี้นั้นจะตัดจุดอ่อนทุกอย่างของซูเปอร์ออกไปหมดทำให้ร่างนี้นั้นโกงมากๆ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยปรากฏตัวเพียงแค่ครั้งเดียวในเกม Sonic and Knuckles เท่านั้น น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ย ปรากฏตัวมาเพียงแค่ครั้งเดียวเอง พวกเราเองก็ต้องรอดูในอนาคตว่า Sonic Team จะนำกลับมาไหม
Let's see how fast you can really go!
Fleetway Sonic Fleetway Sonic เป็นซูเปอร์โซนิกอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ปรากฏตัวใน comic Fleetway ที่ตีพิมพ์ในประเทศอังกฤษเท่านั้น ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Fleetway ตอนที่ 7 ปี 1993 เรื่องย่อของ Fleetway Sonic ในเหตุการณ์ตอนนั้นครับโซนิกเนี่ยได้ต่อสู้กับหุ่นยนต์ม้าน้ำของเอ็กแมนและได้ตกลงไปในบ่อน้ำมัน ซึ่งหุ่นยนต์นั้น ต้องการจะเผาโซนิกทั้งเป็น แต่ทำไม่สำเร็จเพราะโซนิกได้กลายร่างเป็นซูเปอร์ซะก่อน แต่ที่โซนิกจะแปลงร่างจากการที่มรกตซึมซับไปในตัวโซนิกเป็นโซนิกแทนที่ดูดพลังของเพชรมรกตรวมถึงพลังงานด้านไม่ดีด้วยทำให้โซนิกเนี่ยเปลี่ยนไปนั่นเองครับ ในตาของโซนิกเนี่ยจะเป็นวงกลม และการกระทำของโซนิกที่เปลี่ยนไปที่มีความเถื่อนและโหดร้ายมากขึ้นทำให้ทุกครั้งที่โซนิกจะแปลงร่างจะมาจากความเครียดและความโกรธ ร่างนี้โซนิกจะเสียสติไปเลย ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แต่เทลส์ก็ได้เข้ามาช่วยและเรียกสติแม่นสายฟ้าของเรากลับมาได้พอดี ถือว่าเป็นร่างที่อันตรายพอสมควรเลยนะครับเนี่ย อัลตร้าโซนิก อัลตร้าโซนิกเป็นร่างที่ปรากฏตัวใน comic อาชีเท่านั้น ร่างนี้โผล่มาครั้งแรกในตอนที่ 66 ปี 1998 เรื่องย่อคือโซนิก เทล เนทมอร์แกน และเอจจี้เดอะเยติเดินทางมายังป้อมของเนทมอร์แกน ในฐานของมอร์แกน มอร์แกนได้เก็บพลังแหวนจำนวนมาก ในระหว่างนั้น พ่อมดอิลซิดนากัสก็โผล่มา โดยใช้พลังเวทมนต์แบ่งฉากให้กลายเป็นผนังหินกักโซนิกและเทลส์ไว้ แต่หลังจากนั้นผนังหินก็ได้แตกออกมา และวงแหวนทั้งหมดนั้นก็หายไป เท่ากับว่าโซนิก เทลส์ได้ดูดพลังแหวนเข้าไปทำให้โซนิกกลายเป็นอัลตร้าโซนิกเป็นครั้งแรก โซนิกจะกลายเป็นอัลตร้าโซนิกได้ คือการได้ดูด Power Ring จำนวนมาก จึงจะสามารถใช้งานร่างนี้ได้ โซนิกนั้นจะมีรูปร่างเหมือนเดิม แต่มีวงแหวนพลังงานคล้ายอิเล็กตรอน และเอฟเฟกต์ประกายดาวเล็กๆรอบตัวเขา และเมื่อเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ก็จะมีลายวิ่งเป็นลายดาวอยู่ข้างหลังเขานั่นเองครับ ความสามารถของร่างนี้นั้นก็จะคล้ายกับร่างอื่นเลยครับ คือพละกำลังมากขึ้นเร็วขึ้น ความว่องไวคล่องขึ้นและบินได้ด้วย แต่ว่ามีพลังวิเศษอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือ สามารถควบคุมธรรมชาติได้นั่นเองครับ ข้อเสียหลักของร่างนี้จะกินพลังงานมากกว่าซูเปอร์โซนิกมากๆ ทำให้เวลาใช้งานนั้นโซนิกก็จะไม่ค่อยใช้ร่างนี้บ่อยนัก เพราะว่ามันกินพลังงานเยอะไง ถือว่าเป็นร่างที่เท่ไปอีกแบบควบคุมธรรมชาติได้เจ๋งดีแฮะ แต่น่าเสียดายเพราะหลังจากเหตุการณ์ Super Genesis Wave จบไป ร่างนี้ก็หายไปเลย ก็คือมันเหมือนเป็นการรีเซ็ตจักรวาลใหม่นั่นเองครับ Dark Sonic Dark Sonic หรือ Dark Super Sonic เป็นร่างที่ปรากฏตัวในอนิเมะ Sonic X ตอน 67 ชื่อตอน Teasing Time ในตอนนี้นั้น Sonic จะถูกล้อมด้วย Chaos Emerald ปลอมทั้ง 7 เม็ด และตอนนั้น Sonic โกรธมาก ๆ เลยครับ ที่เห็นคอสโมกับคริสเนี่ย บาดเจ็บสาหัสจากแบ็กนาซิดสมุนของเมเทอร์แร็กซ์ทำให้โซนิกเนี่ยโดนความโกรธครอบงำ ในระยะแรกสีของโซนิกสีเริ่มเปลี่ยนไป จากสีฟ้ากลายเป็นสีน้ำเงินเข้มอมดำ ในตอนนั้นโซนิกก็เริ่มโจมตีแบล็กนาซิดลากนี่ฉีกเป็นชิ้น ๆ เลยครับ
ถ้างั้นแล้วก็ ขอทดสอบหน่อยละกัน
ในตอนนั้นเองโซนิกได้กลายร่างอย่างสมบูรณ์แล้วนั่นเองครับในตาโซนิกจะขาวโพลนสีน้ำเงินเข้มๆกลายเป็นสีดำมีออร่าสีน้ำเงินแต่ว่าร่างนี้ก็อยู่ได้ไม่นานครับเพราะว่าด็อกเตอร์เอ็กแมนในหัวไข่ของเราเนี่ยได้เข้ามาตั้งสติโซนิกเอาไว้ทำให้โซนิกกลับมาร่างปกติได้นั่นเองบอกเลยนะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นฝีมือของร่างนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันโผล่มาแป๊บเดียวแบบแวบเดียวจริงๆเป็นร่างที่เท่มากๆผมนี่อย่างชอบเลยแฟนๆก็ชอบมากๆด้วยนะร่างนี้เนี่ยเสียดายจังเลยที่มันโผล่มาแค่ครั้งเดียวและตอนนี้ใน Sonic X เท่านั้นด้วย Dark Spy Sonic ไปต่อกันในโลกของอลาดินกันดีกว่ากับร่าง Dark Spy Sonic ปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงท้ายของเกม Sonic in the Secret Ring ปี 2007 Sonic ได้แปลงร่างนี้เพราะเกิดจากความเกลียดความแค้นที่เห็นชาร่ากำลังจะถูก Eraser Jinn ฆ่า Sonic ที่กำลังจะต่อสู้กับ Eraser Jinn แหวน Emotion Ring ที่อยู่ใน Eraser ก็หลุดออกมาจากตัวเขา 3 วง คือด้านความเศร้า ความโกรธ และเกลียดชัง และบินเข้าไปสู่ตัวของโซนิกและทำให้โซนิกกรีดร้องออกมา จนเขากลายร่างเป็น Dark Spy Sonic ตาของเขานั้นจะเปลี่ยนไปเป็นสีขาวโพลนมีลายคาดขาว2เส้นอยู่ตรงหน้าโซนิกและมีวงแหวนอยู่ตรงแขนทั้งสองข้าง และเท้าทั้งสอง และออร่าของเขานั้นจะเป็นเปลวไฟ ร่างนี้นั้นไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวงแหวนเหมือนร่างซูเปอร์โซนิกแต่ต้องใช้ Emotion Ring ในเกมภาคนี้ถึงจะสามารถแปลงร่างได้ และวงแหวนก็ไม่ลดนั่นเองครับ ร่างนี้ยังคงมีความแข็งแกร่งและความว่องไวเท่าเดิม ข้อเสียคือ ร่างนี้นั้นมีพลังวงแหวนด้านความโกรธและความเกลียดชัง อาจจะทำให้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของผู้ใช้งานได้ และร่างนี้นั้นก็ไม่ได้เป็นอมตะเหมือนซูเปอร์โซนิกและถ้าไม่มี Emotion Ring ก็ไม่สามารถแปลงร่างได้เลย ร่างนี้เนี่ยเฟี้ยวอยู่นะ เอาดี Excalibur Sonic ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องถือดาบ Excalibur และปราบ King Arthur ให้ได้ในเกม Sonic and the Black Knight ในตอนที่ Sonic กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับเมอร์ลีนาที่ตอนแรกเธอนั้นต้องการให้โลกนี้เนี่ยไม่มีตอนจบ เธอเลยสร้างโลกลวงตาปลอมๆของ King Arthur ขึ้นมา และในตอนนั้นเนี่ยโซนิกค่อนข้างที่จะบาดเจ็บมากๆเลยครับ หลังจากที่สู้ไม่ได้และดาบก็ยังหักอีก เพื่อนๆเนี่ยก็ต่างบอกว่าโซนิกยอมแพ้ซะนายเอาชนะเขาไม่ได้หรอก พูดไปพูดมาจนโซนิกพูดประโยคนี้ขึ้นมานั่นเองครับ
It was never about chivalry for me. I just gotta do what I've gotta do. That's all.
ดาบทั้งสี่นั้นได้มอบพลังให้โซนิกพร้อมชุดเกราะสีทอง และดาบเล่มใหม่สุดเท่พร้อมผ้าคลุมสีแดง พลังของร่างนี้นั้น ยังมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นเหมือนเดิม สามารถสร้างโล่ป้องกันพลังระยะไกลได้ ทนต่อการโจมตีแบบเวทมนต์และพลังมืด แรงพอที่จะทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ภายในครั้งเดียว ก็เขามีดาบใหญ่นะฟังฟุบฟับฟุบฟับได้เลย ข้อเสียคือร่างนี้สามารถใช้ได้แค่โลกของ King Arthur เท่านั้น และถ้าไม่มีดาบ Excalibur ก็ใช้ร่างนี้ไม่ได้เลย ว้าว เอาตรงๆนะ ตั้งแต่พูดมาในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมชอบร่างนี้ที่สุดละ Sonic the Werehog Sonic the Werehog คือร่างที่ Sonic ถูกพลังของ Dark Gaia เปลี่ยนให้เป็นเม่นหมาป่าในเกม Sonic Unleashed ปี 2008 Sonic ได้ร่างนี้มาในช่วงต้นเกมหลังจากต่อสู้อันเมามัน จน Eggman เนี่ยกำลังจะเสียท่าให้ Super Sonic แต่ว่าเดี๋ยวนะ Sonic อย่าไปยืนตรงนั้นเรียบร้อย นั่นแหละครับ เข้าตามแผนของดร. Eggman เป๊ะๆทำให้ Sonic โดนดูดพลังงานซูเปอร์จนหมด และส่งพลังไปให้ปืนใหญ่ของ Eggman เพื่อฟื้นคืนชีพให้กับ Dark Gaia และพลังนั้นเป็นพลังด้านลบทำให้โซนิกร่างกายเริ่มเปลี่ยนไป รองเท้ามีหนามแหลมๆออกมา ถุงมือฉีกขาด และสีของเขาเนี่ยจากน้ำเงินสว่างก็เป็นสีน้ำเงินมืดๆ และมีฟันที่แหลมคมด้วย ร่างนี้มีความสามารถยืดหดได้ปีนป่ายได้คล่องแคล่ว และการโจมตีที่แรงขึ้น และในเกมถ้าเราเก็บหลอด Unleash จนเต็ม และกดใช้งานความสามารถของมันโซนิกก็จะเพิ่มความเร็วและความรุนแรงของโจมตีมากขึ้น ข้อเสียคือเคลื่อนไหวได้ช้า เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอ เอา มันหมดแค่นี้จริงๆเหรอวะ อ๋อใช่ เพราะในเรื่องเนี่ยโซนิกก็ควบคุมร่างนี้ได้ปกติเฉยเลย ไม่มีการคลั่งหรืออะไรเลย เหมือนว่าคนเขียนบทน่าจะลืมใส่ไป มั้งนะ งั้นก็ไม่ต้องสนใจไปต่อดีกว่า ไปร่างต่อไปเลย ซูเปอร์โซนิก 2 พี่เคยพูดร่างนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอในคลิปนี้ ใช่ครับ ผมเคยพูดในคลิปนั้นไปแล้ว ซึ่งก็มีหลาย ๆ อย่างเลยที่ผมพูดผิดไป เพราะงั้นเรามาเริ่มกันใหม่เลยดีกว่าแล้วกันนะซูเปอร์โซนิก2ไม่ใช่ชื่อจริง ๆ ของร่างนี้นะ เป็นชื่อแฟน ๆ ที่ตั้งให้ เพราะตอนนั้นเซกายังไม่ได้ตั้งชื่ออย่างทางการให้กับร่างนี้ ชื่อจริง ๆ ของร่างนี้อย่างทางการเนี่ยคือ Star Force Super Sonic ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Sonic Frontier ปี 2023 ในเหตุการณ์ Final Horizon ซึ่งเป็นตอนจบอีกแบบของเกม เพื่อนๆ Sonic จะช่วยกันตามหา Chaos Emerald ส่วน Sonic ก็ต้องไปฝึกวิชาบนหอคอยทั้ง 4 และพอมาถึงหอคอยสุดท้ายก็จะเจอกับ Master King เราจะได้สู้กับ boss fight 3 ตัวที่เราเคยสู้ผ่านเนื้อเรื่องมาแล้ว พอฝึกสำเร็จโซนิกก็จะได้ร่างนี้มานั่นเอง ก็อย่างที่บอกไปนะเขาจะมีออร่าเปลี่ยนไปจากสีทองเป็นสีแดงดำ ความสามารถก็คือเหมือนซูเปอร์โซนิกเป๊ะๆ แค่เพิ่มพลังให้แข็งแกร่งขึ้นมานั่นเอง และร่างนี้ก็ยังกินพลังงานวงแหวนเร็วกว่าร่างที่ 1 อีกด้วย ซึ่ง Star Force Super Sonic จะมี 2 ช่วงคือร่างปกติกับ Full Power และไอร่าง Full Power นี่แหละ ที่แฟนจะตั้งชื่อให้กับมันว่า Cyber Sonic ในตอนนั้นเองโซนิกต้องเร่งพลังงานให้ถึงขีดสุด เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะเอาชนะ The End ได้ ร่างกายเขาจะเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ จะมีลายไซเบอร์สีฟ้าอยู่รอบตัวเขา และจะมีฟันแหลมๆ และในตาโซนิกเป็นวงกลมที่ให้ feel คล้ายกับโซนิก Fleetway อีกด้วยนะ ก็เหมือนอยู่นะเนี่ย หลังจากเอาชนะไปได้โซนิกก็เสียร่างนั้นไปเลย เพราะในตอนที่ฝึกวิชากับมาสเตอร์คิง มาสเตอร์คิงได้บอกว่าถ้าเร่งพลังงานจนถึงขีดจำกัดโซนิกก็จะเสียร่างนี้ไปเลย เอาจริงๆก็คือมันใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับ เป็นร่างที่เท่ และพวกเราชาวแฟนๆโซนิกก็จะจำตลอดไปครับ เพราะว่าร่างนี้เนี่ย aura farming จัด พาราด็อกโซนิก มาถึงร่างสุดท้ายแล้วนั่นเองครับ Paradox Sonic เนี่ยเป็นร่างที่ปรากฏตัวในซีรีส์ Sonic Prime ปี 2023 ในซีซั่น 2 ตอนที่ 8 ก็คือตอนสุดท้ายอะนะ ร่างนี้นั้นเป็นร่างที่โซนิกได้รับพลังจาก Paradox Prism เพิ่มโดยนายก็คือ Tails ในอีกจักรวาลหนึ่งของซีรีส์นี้ ซึ่งก็จะมี 2 ช่วงเหมือนกันก็คือร่างปกติและ Full Power ในร่างระยะแรกโซนิกจะมีเพียงออร่าสีรุ้งของปริซึมเฉยๆ และความเร็วที่เพิ่มขึ้น ส่วนร่าง Full Power โซนิกจะมีเอฟเฟกต์ด้านบนเป็นสีม่วงและด้านล่างเป็นสีฟ้านีออน และดวงตาเป็นสีม่วง ซึ่งความสามารถก็จะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่ง อ้าว โผล่มาแค่นี้เหรอวะซะงั้นเลย ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของยูโดด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สุขสันต์วันปีใหม่นะ bye ไอ้เหี้ยระบบพังวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
จมน้ำแทน
ว่าระบบ unlock แม่งพังมากกว่าไอ้เหี้ย
คนลำบากจริงๆเลย
อ้าว ตัดไปนี่เลย
ไม่
อ้าวอ้าว
ตรงนี้ตายกู
เกิดอะไรขึ้น อะไรวะ
เหี้ยไม่ตาย
ทำไมมันต้องอย่างนั้น
มาเลยบอยพลังเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
พลังขึ้นเต่า
บอยพลังเลย
เฮ้ยทำไมพี่
สถานฟ้า
เป็นพลัง
ตาโอยฟ้าเด้อ
ไหนเลยไอ้น้อง ตัวน้ำหน้าหาย